สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel หลังจากที่รวมคลิปแรกไปนะคะ ก็ได้กระแสตอบรับดีมาก น้องบูมมี่ค่ะ แล้วก็บูมเนี่ยแหละค่ะ ก็คือว่าเป็นเด็กฮาแล้วก็เด็กตลกเด็กแสบคนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เอาคลิปรวมความฮาความแสบของน้องมาให้ดูภาคสองค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสาว อ้าย นี่ก็ลูกสาวอีกสองคนของฉัน
เป็นบูมมี่สาลินีนะคะ ใครเป็น เอฟ ซี ตัวจริงต้องรู้จักบูมมี่นะคะ
บูมเหรอ
แก
ว้ายตาย
มันอย่างช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ซ้อมโชว์ The Star Idol
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็รู้สึกว่าจะทำให้ดีที่สุด จะได้อวดหนุ่มๆทั่วประเทศ
หนุ่มหนุ่ม อ่าบูมี่มีอะไรจะฝากทางบ้านไหมคะ
ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบูมมี่สาลินีเบอร์เจ็ดค่ะ
วิงวิง
วิก
วิงวิง วิง
ความฮาต่อไปเมื่อเป็นพรีเซนเตอร์นมผงค่ะ จะร้องยังไงไปดูกันค่ะ
นี่
ฮะ
พอพอจำยี่ห้อได้พี่พรีเซนเตอร์นมผง
พรีเซนเตอร์นมผงเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวนะ ผมเป็นพรีเซนเตอร์นมผง
ไหนทำท่าดิเผื่อมีคนจะ ร้องเลยร้องเลย
อ้าว
ครับผมจ้างน้องผมด้วยครับ
ต่อมานะคะในบ้านด้อมนะคะ น้องบูมก็เคยมาทำให้ความแตกตื่นเกิดขึ้นในบ้านนะคะ ว่าแบบเอ๊ะใช่บูมตัวจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วนางก็แอบสอดส่องตลอดค่ะ แอบโผล่มาเรื่อยๆนะคะ ไปติดตามดูค่ะ
นั่นหมายความว่าแฟนคลับถ้าเธอแบบแกล้งหรือนินทานางนางรู้นะจ๊ะสหรัฐรู้นะเออ
รู้นะรู้นะรู้นะ
<laughs> เอาใหม่สิอุ้ยน่ารักจังเลยไหนลองบอกแฟนคลับสิว่าผมรู้นะว่าคุณคุยอะไรกันอยู่
อืมผมรู้นะว่าคุณนินทาอะไรผมอยู่ผมแอบสอดส่องผมจับตามองดูทุกย่างก้าวในกลุ่ม
<laughs> นางรู้นะเธอเอาเป็นว่าทีใคร
กับสัตว์ อันนี้คือสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลก
ยังไม่พอจ้ะ พอเกิดอาการหิวข้าวรอนานก็เลยแต่งเพลงหิวข้าวเลยค่ะ เพลงอร่อยมาก <laughs> เพราะมากเลยนะคะ เสียงสูงก็มาค่ะ
ไปกิน อาหาร หิว หิวข้าวหิว หิวจนเดินไม่ได้ กินข้าวใครก็ได้พาฉันไปทีได้ไหม มันไม่ไหว จริงๆ มันหิวเหลือเกิน
แล้วก็มีคลิปที่เพื่อนๆสนิทน้องบูมนะคะ มาแชร์ความตลกของน้องบูมให้ดูกันค่ะ
ผมถามจริง
มันมันมันอยู่แค่นี้นะจริงๆอะ
ครับ ผมชื่อเด็กชายสหรัฐเทียมปานครับ ชื่อเล่นชื่อบูม อายุ สิบสี่ ปีครับ น้ำหนัก ห้าสิบแปด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ความสามารถพิเศษครับ ร้องเพลง เล่นกีตาร์ และก็ acting ครับ
คลิปต่อไปไปดูความเป็นคุณบูมกันค่ะ น่ารักมาก เป็นคนที่ตลกซื่อๆอะค่ะ เป็นแบบเด็กธรรมชาติคนหนึ่งก็ไปดูนะคะ แล้วก็จะตกหลุมรักเด็กคนนี้
แล้วก็จริงๆแล้วมันก็สามารถเอาไปทำ port เข้ามหาลัยได้ครับ ก็
อ๋อ นี่นี่คือมาเดอะสตาร์เพราะว่า อยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออันนี้คืออันนี้คือคือคืออันนี้เป็นส่วนเล็กครับอันนี้เป็นส่วนเล็กแต่ว่าส่วนส่วนจริง
ทำ port เหรอ อ๋อ
ๆ ส่วนหลักคือผมอยากเป็นศิลปิน
อ๋อ
เป็นความฝัน
ก็นึกว่าอยากทำ port จะได้เผื่อที่ให้คนอื่นเขาเข้ามาแทน
ไม่ใช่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  port มันอันนิดเดียวมันอันนิดเดียวมันมันส่วนเล็กส่วนเล็ก
ยืนยืนรับเองสายข้างนอกค่ะ พี่ก็ปิดให้
โบบาเป่ายิงฉุบของพี่ภูมิกับน้องบูมค่ะ
ก่อนเลยก็ได้เลย
ใครก่อนก็ได้เหรอฉุบใครแพ้เริ่มก่อน
ผมถามจริง ผมถามจริงพี่ผมถามจริง ผมถาม
เฮ้ยเสมอกันทุกตาไม่ได้เด้อ
พี่ภูมิ
มีความตลกต่ออีกนะคะ รับส่งมุกกับแก๊งอสรพิษค่ะ และท่าเต้นธรรมดาโลกไม่จำของต้าบูมเราค่ะ
โซ ฟามีเรโด
ใครดูถึงตอนท้ายมีรูป unseen น้องบูมมาฝากนะคะ น่ารักมาก ๆ เลย ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อ ๆ ไปค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ